สะเทือนอีสานก่อนเลือกตั้งแค่ 2 วัน ตำรวจไซเบอร์บุกทลายเว็บพนันหวยพันล้าน โยงตัวเต็งสสพรรคดังและตำรวจใหญ่ งานนี้ใครจะรอด ใครจะร่วงก่อนวันโหวตอาทิตย์นี้ มาฟังความจริงที่กาฬสินธุ์กันครับ เฮ้ย ต้องร้องเฮ้ยดังๆ เลยครับงานนี้ เพราะรายชื่อที่โผล่ออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ไก่กาอาราเล่ที่ไหน แต่มันคือระดับบิ๊กในวงการการเมืองท้องถิ่น และระดับชาติของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งนั้น ส.ส.บอล พลากรพิมพนิษฐ์ผู้สมัครเพื่อไทยกาฬสินธุ์เขต 2 กับส.จ.เปียว ปฐมพงษ์ภูเต้าเงิน และแก๊งนักการเมือง ดันมีชื่อไปพัวพันกับการสร้างเว็บพนันหวยออนไลน์ชื่อดัง อย่าง huaysodplus.com ที่มีเงินหมุนเวียนในระบบกว่า 1,200 ล้านบาท คุณพระ เงินขนาดนี้เอาไปฟอกซื้อรถหรู สร้างค่ายมวย แถมยังเอาไปสร้างพระวัดดังในอีสานบังหน้าอีก เงินพันล้านนี่มันไม่ได้แค่ซื้อของหรูๆนะครับ แต่มันซื้ออิทธิพล ซื้อพรรคพวก สร้างเครือข่ายให้ตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในพื้นที่ได้สบายๆ ตำรวจไซเบอร์บุกถอนรากถอนโคนกันตั้งแต่ 7 โมงเช้าวันนี้ แต่ทว่าคนระดับสั่งการตัวจริงดันหายวับไปกับสายลม ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ที่จะมาถึงในอีกแค่ 2 วัน งานนี้ใครจะรอดหรือใครจะต้องร่วงจากเก้าอี้บ้าง เย็นๆแบบนี้เลิกงานกันหรือยังครับ ถ้ากำลังขับรถกลับบ้านหรือนั่งพักผ่อนอยู่ ผมอยากให้ฟังข่าวนี้ให้ดี เพราะนี่คือข่าวสะใจสดๆร้อนๆส่งตรงจากกาฬสินธุ์ที่ทำเอาชาวบ้านร้านตลาดตาสว่างกันเป็นแถว เมื่อตำรวจไซเบอร์บุกถอนรากแก๊งเว็บพนันหวยยักษ์ใหญ่ huaysodplus.com ที่พีคคือมันโยงไปถึงนักการเมืองท้องถิ่น สสที่กำลังหวังเก้าอี้พรรคเพื่อไทย อดีตตำรวจระดับนายพันไปจนถึงผอ.โรงเรียนอนุบาล ฟังไม่ผิดครับผอ.โรงเรียนผอ.ที่ควรจะสอนเด็กๆให้เป็นคนดี แต่กลับมาทำธุรกิจสีเทาที่ทำลายครอบครัวคนอื่น มันย้อนแย้งจนน่าเศร้าใจจริงๆครับ แล้วจับกันตอนไหนรู้ไหม จับกันก่อนเลือกตั้งแค่ 2 วัน นี่มันตบหน้ากันฉาดใหญ่สะใจคนอีสานสุดๆ
เรื่องราวมันไม่ได้เพิ่งเกิดวันนี้พรุ่งนี้นะครับ แต่มันต้องย้อนกลับไปแกะรอยกันตั้งนานแล้ว แหล่งข่าวระบุว่าตำรวจกองบังคับการสืบสวนไซเบอร์ส่วนที่ 3 หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า บกสอท3เนี่ยเขาซุ่มโป่งสืบสวนเว็บ huaysodplus.com มาพักใหญ่แล้ว เว็บนี้ไม่ได้มีแค่หวยรัฐบาลนะคุณ มันมีครบวงจร ทั้งหวยลาว หวยฮานอย หวยหุ้น เรียกว่ากะจะมอมเมากันให้หมดตัวไปเลย คือเปิดให้แทงกัน 24 ชั่วโมง มีแอดมินคอยตอบเหมือนเว็บขายของออนไลน์เลยครับ แต่นี่คือขายความหวังลมๆแล้งๆ ที่สูบเงินจากกระเป๋าชาวบ้านไปจนหมดตัว หลายคนอาจจะเริ่มจากเงินแค่หลักสิบหลักร้อย เพราะคิดว่ามันน้อยนิดไม่เป็นไร แต่เว็บพวกนี้มันออกแบบมาโดยใช้หลักจิตวิทยาครับ มันจะปล่อยให้เราถูกรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ในช่วงแรก เพื่อให้เราตายใจ รู้สึกว่าได้เงินง่าย แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มเงินเดิมพันสูงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ถอนตัวไม่ขึ้น กลายเป็นหนี้สินท่วมหัว นี่คือวงจรอุบาทว์ที่ทำลายมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ และจากการสืบสวนเชิงลึกก็ไปโป๊ะแตกเจอความเชื่อมโยงเครือข่ายกับอีกเว็บหนึ่งที่ชื่อว่า banhuay98 ซึ่งเจ้าของไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นสจเนปฐมนันจันดร นักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังในกาฬสินธุ์นั่นเอง โดยเส้นทางการเงินที่ตำรวจเขาแกะรอยมาได้เนี่ยพบว่ามีเงินหมุนเวียนรวมๆแล้วแตะ 1,200 ล้านบาททำกันมาเป็นล่ำเป็นสันตั้งแต่ปี 2562 นวลแล้ว กินเงียบกินนานจนพุงกางกันไปข้าง แล้วจุดพีคมันอยู่ที่ไทม์ไลน์ช่วง 2 วันที่ผ่านมาครับ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องระดับหัวกะทิถึง 5 ราย ตามหมายจับที่ 692 ถึง 696/2569 ในข้อหาหนักจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์และฟอกเงิน มาดูรายชื่อกันชัดๆว่ามีใครบ้าง คนแรก สจ.เปียว ปฐมพงษ์ภูเต้าเงิน อายุ 31 ปี เป็นถึงสจอำเภอยางตลาด คนที่ 2 นายธนาวุฒิแสงแก่นเพชร อายุ 44 ปี ตำแหน่งคือผอ.โรงเรียนอนุบาลรัตนากาฬสินธุ์เป็นแม่พิมพ์ของชาติแต่มาทำเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ คนที่ 3 นายสุภโชคพละไกล อายุ 64 ปี เป็นถึงอดีตนายตำรวจ คนที่ครั้งหนึ่งเคยสวมเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กลับกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการเสียเอง คนที่ 4 นายพัฒวัฒน์ธนาพักเรืองสุข อายุ 30 ปี และคนสุดท้าย นางสาวพรณภาแสงโทโพ อายุ 30 ปี ที่ทำหน้าที่เป็นบัญชีม้า ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญที่คอยรับและโอนเงินสกปรก เพื่ออำพรางเส้นทาง
แต่ความน่าเจ็บใจมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะรายงานระบุว่าตัวการใหญ่อย่างสจ.เปียวกับสจเนเนี่ยไหวตัวทันหลบหนีออกจากพื้นที่ไปตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม หรือเกือบ 3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้ว ข่าววงในบอกว่าข้ามแดนหนองคายหายเข้ากลีบเมฆไปเรียบร้อย ถามจริง รู้ตัวก่อนล่วงหน้าขนาดนี้ มีพรายกระซิบหรือเปล่า นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วครับ การที่ตัวการใหญ่ระดับนี้หนีไปได้ก่อนหมายจับจะออกเกือบเดือน แสดงว่าต้องมีเกลือเป็นหนอนในกระบวนการยุติธรรมอย่างแน่นอน คำถามคือ ใครคือหนอนตัวนั้น มาถึงเหตุการณ์ล่าสุด ณ เวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นวันนี้กันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อเช้านี้ เวลา 7 โมงเช้าพลตำรวจโทสุรพล เปรมบุตร ผบชสอท สั่งการให้พลตำรวจตคมกริชสุขไทย ผบกสอท 3 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกคัมภีร์พรหมสนธิ รองผบก และทีมงานชุดใหญ่ สนธิกำลังบุกเข้าตรวจค้นเป้าหมาย 2 จุดเน้นๆ ในตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมือง จุดแรกคือบ้านของสจ.เปียวที่ถนนกุดยางสามัคคี ตามหมายค้นคอ 33/2569 2569 ลงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ จุดที่ 2 คือบ้านของนายธนาวุฒิ ผอ.โรงเรียน เลขที่ 16/89 ถนนเลี่ยงเมืองสงเปลือย ตามหมายค้นค32/2569 ผลการตรวจค้นเป็นยังไงรู้ไหมครับ ยึดเอกสารหลักฐานได้เพียบ เช่นสมุดบัญชีธนาคารหลายสิบเล่ม คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และเอกสารการเงินที่เชื่อมโยงไปยังเครือข่ายอีกเป็นปึกๆ แต่ไม่เจอตัวใครเลยสักคน เงียบกริบ ไร้เงาเจ้าของบ้าน แต่ถึงตัวจะหนีไปได้ แต่หลักฐานมันมัดแน่นครับ ตำรวจกำลังขยายผล เตรียมออกหมายเรียกบุคคลสำคัญเพิ่มอีก และชื่อนี้แหละ ที่ทำเอาสะเทือนไปทั้งจังหวัด เพราะคือ ส.ส.บอล พลากร พิมพนิษฐ์ผู้สมัคร ส.ส.กาฬสินธุ์เขต 2 จากพรรคเพื่อไทย และยังมีผู้กำกับสภ.มหาสารคามอีกคนด้วย โดยสัปดาห์หน้า ทั้งคู่ต้องเข้ามารับทราบข้อหากับพนักงานสอบสวน เพราะเส้นทางการเงินมันโยงไปถึงแบบดิ้นไม่หลุด เรื่องนี้สะเทือนถึงพรรคเพื่อไทยเต็มๆครับ การที่ว่าที่สสของตัวเอง มีชื่อพัวพันกับคดีใหญ่ระดับประเทศแบบนี้ ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง มันคือฝันร้ายชัดๆ อาจถึงขั้นชี้ชะตาผลแพ้ชนะในเขตนั้นได้เลยทีเดียว คิดดูสิครับ อีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงวันเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้แล้ว เจอข่าวนี้เข้าไป คะแนนเสียงจะเหลือเท่าไหร่
นี่ไงล่ะครับ ความจริงที่น่ารังเกียจ ก่อนเลือกตั้ง2 วัน ภาพมันฟ้องชัดเจนว่า นักการเมืองพรรคใหญ่ สสที่หวังจะเข้าไปนั่งในสภา สจท้องถิ่น อดีตผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปจนถึงผอ.โรงเรียน คนกลุ่มนี้กลับมาเอี่ยวกับธุรกิจสีเทา เงินหมุนเวียนหลักพันล้าน เอาเงินบาปไปฟอกซื้อรถหรู ขับโชว์รวย สร้างค่ายมวยบังหน้า หนักสุดคือสร้างพระ สร้างวัด หลอกให้ชาวบ้านกราบไหว้ศรัทธา ใช้ความศรัทธาของคนเป็นเครื่องมือฟอกขาวให้ตัวเอง สร้างภาพเป็นคนใจบุญ แต่เบื้องหลังคือเงินที่ได้มาจากการทำลายชีวิตคนอื่น ทั้งที่เงินมาจากหยาดเหงื่อ และความล่มจมของพี่น้องชาวอีสานที่หลงไปเล่นพนัน ลองนึกภาพตามนะครับ เงินทุกบาทที่เอาไปสร้างโบสถ์ซื้อทองปิดองค์พระ หรือแม้แต่บริจาคให้โรงเรียน มันคือเงินที่แลกมากับน้ำตาของครอบครัวที่แตกแยก คือเงินที่พ่อแม่บางคนขโมยมาเพื่อแทงหวย คืออนาคตของเด็กที่ต้องพังทลาย เพราะพ่อแม่ติดพนัน การกระทำแบบนี้มันไม่ใช่แค่การฟอกเงิน แต่มันคือการดูหมิ่นความศรัทธา และเหยียบย่ำความทุกข์ของคนอื่น เพื่อสร้างบารมีให้ตัวเอง มันเลวร้ายยิ่งกว่าโจรปล้นธนาคารเสียอีกครับ บอกตรงๆว่าโกรธแทนพี่น้องที่โดนหลอกจริงๆครับ แต่มันก็มีความรู้สึกยุติธรรมทำงานอยู่บ้าง ที่เห็นตำรวจไซเบอร์ กล้าบุกถอนรากถอนโคนถึงถิ่นบ้านเกิด ไม่เกรงใจอิทธิพลเจ้าถิ่น ไม่ยอมให้พวกนี้หลุดรอดไปเสวยสุขได้ง่ายๆ ใครจะโดนจับเพิ่มอีก ผมเชียร์ให้กวาดล้างให้หมดเลยครับ เอาให้เกลี้ยงก่อนวันโหวต
สรุปวันนี้ตำรวจไซเบอร์บุกค้นบ้านส.จ.เปียว และพวกที่กาฬสินธุ์ยึดหลักฐานเว็บพนัน huaysodplus.com เงิน 1,200 ล้านบาท โยงส.ส.บอลเพื่อไทยและตำรวจใหญ่กำลังออกหมายเรียกเพิ่มก่อนเลือกตั้ง คุณสะใจไหมที่นักการเมืองเอี่ยวพนันโดนขุดรากก่อนเลือกตั้งแบบนี้ หรือคิดว่ามีใครอยู่เบื้องหลังอีก คอมเมนต์บอกเลยว่าอยากให้จับใครเพิ่ม แล้วแชร์ข่าวสะใจนี้ให้เพื่อนอีสานฟังด่วน ก่อนวันโหวตอาทิตย์นี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้